อะไรยังไง เขาไปด้วยกัน เขาไปด้วยกัน
สุขสันต์วันเกิดครับ
ช่องนี้มีดีต่อใจ Janitsata Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ เขาสองคนไปงานเดียวกันค่ะ แอดมินไปเจอ IG ของคุณอ้อย แล้วก็คุณป๊อป แต่คุณป๊อปเขาไม่มี IG นะคะ แอฟกับต่อ ไปร่วมงานวันเกิดด้วยกัน น่ารักมาก ใส่ชุดขาวเหมือนกัน โอ้ตายแล้วตายแล้วมันดีต่อใจมันฟินต่อใจ ไปเลยค่ะเพื่อนๆขาชาวเรือ ไปดูคลิปนี้ด้วยกันค่ะ มาจาก IG ของคุณ อ้อยอารยานะคะ ดูเลยค่ะ ดูเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
แอฟใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อขาว แมทช์กันมาก น่ารักมาก คิดว่าคลิปนี้ยังไงก็ดีต่อใจ ดีต่อใจของชาวเรือ ที่อยากเห็นผลงานของทั้งสองคนนะคะ อยากเห็นสองคนออกงานด้วยกันแต่งานนี้ มันเป็นเหมือน private มันไม่ใช่แบบงานอีเวนต์ แต่เขาสองคนไปร่วมงาน เอ้ยไม่ใช่สิ ไปงานวันเกิด ด้วยกัน มีคุณป๊อป ไฮโซชื่อดัง โอ้ น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก โอ้ย แค่นี้ก็ดีต่อใจแล้ว หวังว่า วันนี้จะเป็นวันดีๆของทุกคน เมื่อได้เห็นคลิปนี้ ขอให้เช้าวันจันทร์นี้ ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แอดก็ มีความสุขค่ะ